สวัสดีครับกินเที่ยวกับน้าอั๋นมาอยู่ที่น้ำตกเก้าชั้นนะฮะ นี่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะฮะ นี่ก็เป็นสะพานแขวนนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาชมวิวนะฮะ น้ำตก เก้าชั้นนะฮะ ข้างหลังนี้นะฮะ
พยายามบัง ยางไปแล้ว
นี่นะฮะเป็นน้ำตกเป็นชั้นแรกนะเดี๋ยวเรา อ่าไปซื้อบัตรกันนะครับยี่สิบบาทนะครับท่านหนึ่ง
นี่สั้นแรกตอนนี้หอดเก้าสั้น
นะฮะ ไปซื้อกัน ไปทั้งหมดซื้อซื้อตั๋วท่านละยี่สิบบาท น้ำตกเก้าชั้นหรือน้ำตกเก้าโจน สองคนครับ ครับผม
อาผาน
นั่นแหละก็เก็บไว้นี่นะฮะ
ไม่เอามาก็
แล้วเราก็ได้บัตร นะเป็นที่ระลึก ไปเดินไปชมข้างในครับ น้ำตกเก้าชั้นหรือน้ำตกเก้าโจนนะฮะ ก็มีเสื้อมีเสื่อ ให้เช่าด้วยนะฮะ อ๋อต้องแต้มบัตรก่อนนะ
จ้า
ครับผม
จ้ะเชิญเลยจ้า
ครับ ไป เราชมข้างในกัน โอ้จ้ะเราเดินไปเรื่อยๆครับทุกคน โอ้ยตกสวยมากฮะ น้ำน้ำไม่ขุ่นนะน้ำใสนะตอนนี้ เราไปดูกัน เอ้ย เอ้ย อุ้ย โทโมระวังด้วยนะ ไปแล้วครับโทโมนำไปแล้ว โอ้โห
ผาน เสื้อเป็นใช่ไหม
ฮะ
เสื้อเป็นใช่ไหม
ไม่มีไม่มีจะเล่นเหรอเฮ้ย
ไม่เสื้อ ลง
แต่ไม่ต้องลงหรอกกันแค่นี้แหละนี่
ไม่ลงเผื่อแบบ
อันนี้เป็นจุด อ่านะให้เล่นน้ำหน่อยมีสะพานให้เดินเดี๋ยว ก็มีนักท่องเที่ยวมานั่งทานนั่งอะไรกันอยู่นะฮะมีแค่ ให้นั่งนะฮะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นน้ำลึกหน่อยนะฮะอันตรายมีป้ายบอกอยู่นะฮะ โอ้ย ไปขึ้นมาไปดูจุดบนนู้นต่อ นะฮะ อ่าบริเวณนี้ครับโอ้เป็นลานหินให้เราเดินเดินสบายนะ เป็นชั้นที่สอง นะ ก็เล่นได้นะครับเด็กนั่งเด็กๆเล่นอยู่นะนู่นนะฮะ โอ้ สวยมากเลยมีทั้งหมด เก้าชั้นนะฮะขึ้นไป แต่เราคงเดินไปไม่ถึงนะฮะ เก้าชั้นเลยนะมีทางเดินทางเดินสะดวกนะครับ ทางเดินสบายดูครับเด็กๆสามารถเล่นได้นี่ใส่เสื้อป้องกันอันตรายด้วยนะครับเด็กๆชั้นที่สองแล้ว เราจะไปถึงชั้นไหน เราไปต่อครับ โอ้นี่ฮะ สวยมากเลยครับทุกคน ไปเดินต่อเดินต่อ ทางเดินขึ้นนะสบายครับดูว่าเดินง่ายนะครับไม่ชันมากเท่าไหร่นะ จนไปถึงชั้นที่เก้าเลยก็ว่าได้นะ เรามาเดิน ร่มรื่นครับ อากาศเย็นบริสุทธิ์ อันนี้ถึงชั้นที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยเราเดินขึ้นมา เริ่มหอบแล้ว เนี่ยด้านล่าง ยังมีประชาชนนำเสื่อนำอ่าซื้อของมาทานกันนะฮะ โอ้ ยาตัว สโมเป็นไงบ้าง ฮะ ไม่เหนื่อยใช่ไหม ไปแล้ว เราถึงชั้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะ โอ้เดินลัดเลาะป่าเขา ชมธรรมชาติโอ้ภูเขางดงามมากเลย นี่ลำธารนะฮะ โอ้มาตรงนี้ มันลื่นนะฮะ มีน้ำทางทางมันลื่นนะฮะ เดินไม่ได้ตอนนี้น้ำมันซึมมาเราต้องเดินไปอีกทางหนึ่งนะ เนี่ยต้องเดินกลับมาอย่างนี้ไง นี่นะฮะตอนนี้เราก็มาถึงชั้นที่สาม ไม่ไหวแล้วฮะเดินไกล ไปไม่ถึงสักทีเลยนะฮะเพราะเรามีเวลาจำกัดนะครับเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อเรื่อยๆนะฮะ พาไปชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ
ใช้แมวก่อน
ก็มีทางเดินขึ้นไปถึงเก้าชั้น
แมวก่อนวางไว้เนี่ย
นะฮะ ไปเรื่อยๆทางเดินแบบนี้เลยนะฮะเดินไปถึงนู่นนะฮะ เดี๋ยว น้าอั๋นขอลงก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว จะเดินทางต่อไปเที่ยวตลาดน้ำนะฮะ โอปล่อยนะครับ ก็อีกไม่ไกลนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าที่ตลาดน้ำนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอยอมแพ้ฮะ ขอยอมแพ้เพราะว่าเวลาเราจำกัดด้วยแล้วก็ เลยพาผู้ชมนะฮะทุกคน ไปดู ถึงชั้นที่เก้าไม่ได้นะเดี๋ยวเรารีบลงกันครับ ก็พามาชมบรรยากาศสวยๆงามๆนะฮะ ใครชอบธรรมชาติ มาเล่นน้ำมาพักผ่อนได้ครับที่นี่นะที่พัก สวนผึ้งอะเยอะมากเลยครับราคาไม่แพงมีสองร้อย อ่ามีสี่ร้อยหกร้อยแปดร้อย จนถึงหลักพันนะฮะ ให้เลือกนะหลายรีสอร์ทเลยก็ลอง ค้นหานะครับมาพักได้นะฮะ ที่นานไปพักก็ไปพัก ดีบุกบาร์โฮมสเตย์นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพักได้สามคน ตกคนละห้าร้อยเองนะครับพร้อมอาหารเช้าด้วยนะ ก็ไม่แพงครับ แล้วใครจะเสริมที่นอนก็ สี่ร้อยห้าสิบต่อหัวนะฮะเพิ่มนะได้นะครับ นอนได้ไปสิบคนครับบ้านหลังใหญ่ ส่วนบ้านคุณแม่ก็ทำใหม่ก็ ตอนนี้ก็มีติดจอง วันหยุดยาวเลยฮะลองสอบถามดูนะครับวันว่างนะครับ นานขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ